สวัสดีค่ะ เรามาทำยำไก่ฉีกกันนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลา น้ำตาลปี๊บ น้ำมะนาว พริกกระเทียมนะคะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองนิดนึง แล้วแต่ใครชอบรสชาติไหนก็ใส่ได้เลยค่ะ สูตรไม่ตายตัวนะคะ วันนี้เราจะกินคลีนบ้างไม่คลีนบ้างนิดนึงนะคะ ขอชิมก่อนนิดนึง ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ไก่ที่เราอบไว้เป็นไก่อกไก่ฉีกนะ คลุกคลุกคลุกเข้ากัน ส่วนตัวจะชอบกินเผ็ดเผ็ดเปรี้ยวๆนิดนึง หวานหวานปลาแรมปลาแรมนะคะ แต่บางคนใส่น้ำพริกเผาก็ได้นะถ้าชอบ แล้วก็จะมาใส่ผักแครอทขูด กะหล่ำม่วง กะหล่ำสีขาวกับสีม่วงนะคะ ผักที่เราเตรียมไว้ใส่เลย ชอบผักอะไรก็ใส่เลย มันลุ้นกันนะคะ รสชาติจะเป็นยังไง กินแบบนี้ไม่อ้วนนะคะ จะบอกว่ากินคลีน คลีนคลีนนิดๆนะคะ เพราะว่ามันมีน้ำตาลหน่อยนึง ยิ่งถ้ามีตะไคร้สดนะคะซอย หั่นใส่ด้วยยิ่งอร่อย จะหอมตะไคร้มาก อันนี้ก็มีผักสลัด ผัก ต้นหอมสะระแหน่ผักชีหอม แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็เป็นยำสลัดของ เราเอง แป๊บนะคะ ถั่วอยู่ไหนเอ่ย ใส่ถั่วลิสงโรยด้วยนะคะ จะได้อร่อย เสร็จแล้วค่ะ มากินยำสลัดไก่ฉีกกันค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ อาจจะพูดติดๆขัดๆนิดนึง เพราะว่ายังเขินกล้องอยู่ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย